ต่อไปนี้มาตาภาวสถานนอกจากจะรักษาผู้ป่วยแล้ว เราจะให้ความรู้เรื่องกามโรคด้วย หลังการมีเพศสัมพันธ์สิ่งที่ต้องทำก็คือ
เก็บเงินจากแขกค่ะ
เรื่องนั้นก็สำคัญจ้ะ แต่อีกสิ่งที่สำคัญมากเพื่อป้องกันโรคก็คือหลังการมีเพศสัมพันธ์เราจะต้องปัสสาวะออกมา เพื่อป้องกันการติดเชื้อผ่านเข้าช่องปัสสาวะ จากนั้นให้ล้างทำความสะอาดอวัยวะเพศด้านนอก แล้วใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้ง
ฉันล้าง ล้วงเข้าไปถึงข้างในเลยจ้ะหมอ รับรองว่าสะอาดล้ำลึก
การสวนล้างภายในช่องคลอดอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ อีกอย่างภายในช่องคลอดจะมีการทำความสะอาดภายในตัวเองอยู่แล้ว เห็นได้จากการขับออกมาเป็นฤดูขาว และเราก็ต้องตรวจดูตา หู จมูก ลิ้น ช่องปาก อวัยวะเพศ และช่องทวารหนักค่ะ
ว้าย ต้องถึงกับทางแข้งทางขาเลยหรือจ๊ะ
ต้องหมั่นสังเกตนะคะ เนื่องจากแผลริมแข็งที่เกิดขึ้นจะไม่มีความเจ็บปวด อาจจะซ่อนอยู่ในช่องจมูก ปาก อวัยวะเพศ และทวารหนัก ทำให้เราไม่รู้ตัวว่าเราติดโรคแล้ว และนอกจากนั้นถ้ามีอาการคันภายในช่องคลอด ฤดูขาวมีสีที่ผิดไปจากเดิม หรือปัสสาวะปวดขัดไม่สะดวกเหมือนปัสสาวะไม่สุด ให้รีบมาหาหมอนะคะ